สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆมาแยกกอแยกหน่อของบอนสีนะคะ ซึ่งบอนสีต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีฮองเฮานะคะเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วนะคะ หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการผ่าชิ้นหัวน้องเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆน้องเขาก็ได้มีการแทงหน่อ แตกยอดขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาแบบว่าแทงยอดออกมาได้เยอะมากๆแล้วนะคะเราก็ได้มีการแยกหน่อบางส่วน แยกชิ้นบางส่วนเนี่ยไปปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการ ถ่ายคลิปเนาะ วันนี้นะคะมิ้นก็เลยจะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าการเจริญเติบโตของน้องเขาเนี่ยเมื่อเราได้ผ่าชิ้นหัวน้องเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็มีการแทงหนอแทงยอดขึ้นมาใหม่แบบสวยมากๆเลยนะคะ โดยวันนี้มิ้นก็จะแยกชิ้นน้องเขาออกไปปลูกนะคะเพื่อนๆโดยเราจะใช้ไม้ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ตะเกียบนะคะเราก็จะงัดน้องเขาออกมาเลยเนาะ ก็ระวังรากน้องเขาขาดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะส่วนต้นนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเราขยายพันธุ์ด้วยดินทรายนะคะซึ่งดินทรายเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของป้องกันเชื้อราในดินได้นะคะ แล้วก็ทรายเนี่ยเขาจะมีความชื้นอยู่นะคะเพื่อนๆซึ่งจะทำให้บอนสีของเรานั้น งอกได้เร็วนะคะงอกได้เร็วแล้วก็แทงหน่อแทงรากได้เร็วนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็จะหมดปัญหาเรื่องดินที่เป็นเชื้อรานะคะหรือว่าเวลาเราดึงออกมาเนี่ยก็จะสามารถดึงได้ง่ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆจะทำให้รากของน้องเขาเนี่ยไม่เสียหายเยอะนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้มาเพิ่มอีก2ต้นนะคะส่วน2ต้นนี้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะอบน้องเขาไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะซึ่งน้องเขาเนี่ยยังไม่โตเต็มที่นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำน้องเข้ามาปลูกเลยโอกาสที่น้องจะรอดก็มีน้อยนะคะ รอให้น้องเขาแข็งแรงก่อนเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีชิ้นหัวอยู่นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะซึ่งชิ้นหัวตรงเนี้ยเราก็จะยัง เพาะเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ ดินนะคะ ดินที่มิ้นใช้ปลูกเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นดินที่หมักใบก้ามปูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะยังไม่บำรุงเขาเนาะเพราะว่า เราเพิ่งจะขยายพันธุ์น้องเขานะคะ เพื่อนๆน้องเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะ พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งใส่น้องเขานั่นเองนะคะ เพื่อนๆส่วนเศษกิ่งไม้เศษอะไรเนี่ยเราก็สามารถเก็บทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจวิธีการปรุงดินที่จะปลูกบอนสีก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่ามิ้นได้ทำคลิปไว้ก็จะมีวิธีการปลูก วิธีการดูแล วิธีการแก้ปัญหานะคะ ในการปลูกบอนสีนั้นนะคะ เราจะไม่ฝังน้องเข้าไปลึกมากเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฝังหัวน้องเข้าไปลึกมากเกินไป จะทำให้น้องเขาเนี่ยแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาช้านะคะ การปลูกของมิ้นนั้นก็จะปลูกแบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ ก็จะใช้แบบวัสดุปลูกแล้วก็พวกกระทงกระถางอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นวัสดุที่เราสามารถหาได้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะช่วยประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้มา2ต้นนะคะสำหรับการแยกหน่อบอนสีนะคะ ซึ่งวิธีนี้เราก็ได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผ่าชิ้นหัวนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะหลังจากที่เรานำน้องเขาเนี่ยใส่กระถางแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะดูแลเขาด้วยการนำน้องเขาเนี่ยไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวางเขาไว้ในที่ที่มีแสงแดดเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังอ่อนแออยู่นั่นเองนะคะ จะทำให้น้องเขานั้น มีใบเหี่ยวใบเฉาหรือว่าเขาชะงักการเจริญเติบโตหรือว่าไม่โตได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ